แอริค ฟรอม แอริค ฟรอม เป็นนักทฤษฎีบุคลิกภาพที่มีพื้นฐานการศึกษาทางสังคมวิทยาและจิตวิทยา ชาวเยอรมนี เขาอธิบายแนวคิดของเขาว่า โครงสร้างของสังคมใดๆ ย่อมกล่อมเกลาบุคลิกภาพสมาชิกในสังคมให้กลมกลืนกับค่านิยมส่วนรวมของสังคมนั้นๆ แนวคิดที่สำคัญอย่างแรกของแอริค ฟรอมคือ ความอ้างว้างเดียวดาย เขาเชื่อว่ามนุษย์ยุคปัจจุบันต้องเผชิญกับความอ้างว้างเดียวดายด้วยสาเหตุหลายประการ เช่น การที่มนุษย์มีเหตุผลและจินตนาการต่างๆ ทำให้มนุษย์มีวิวัฒนาการทางอารยธรรมเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันก็แยกตนเหินห่างจากสิ่งต่างๆ สอง มนุษย์แสวงหาอิสระเสรีทุกขั้นตอนของกระบวนการพัฒนาการ เมื่อได้มาแล้วก็จำเป็นต้องแลกเปลี่ยนด้วยความอ้างว้าง เช่น เด็กวัยรุ่นที่พ้นจากความดูแลของผู้ปกครอง อยากเป็นอิสระก็จะค้นพบว่าตนเองนั้นเผชิญกับความหว้าเหว สาม พัฒนาการทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ในวัตถุใช้สอยในความเป็นอยู่ประจำวัน โดยฟรอมได้เสนอแนวทางแก้ไขความอ้างว้างว่ามีสองทาง คือ หนึ่ง สร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนมนุษย์บนรากฐานความรักสร้างสรรค์ สอง อ่อนน้อมต่อผู้มีอิทธิพลในสังคม และทำตัวคล้อยตามสังคม แนวคิดที่สำคัญต่อมาของแอริค ฟรอมคือ ความต้องการพื้นฐาน ฟรอมกล่าวว่ามนุษย์มีความต้องการพื้นฐานห้าประการ ได้แก่ ความต้องการมีสัมพันธภาพ ความต้องการเป็นผู้สร้างสรรค์ ความต้องการมีสังกัด คือความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโลก ของสังคม ของครอบครัว หรือของสำนักงาน ความต้องการมีอัตลักษณ์แห่งตน และความต้องการมีหลักยึดเหนี่ยว แนวคิดที่สำคัญถัดมาคือ ความขัดแย้ง ฟรอมกล่าวว่า มนุษย์ทุกเพศ ทุกวัย ทุกสังคม มีความขัดแย้งในตนเอง เช่น ความขัดแย้งระหว่างความรู้สึกอ้างว้าง และความอิสระเสรี ความเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ กับความห่างเหินจากธรรมชาติ ความเป็นสัตว์โลก นั่นคือ มีความต้องการทางชีวภาพล้วนๆ ซึ่งไร้กฎเกณฑ์ กับความเป็นมนุษย์ ที่มีความสำนึกรู้ การใช้เหตุผล มีจินตนาการ มีความนิ่มนวล มีความรู้สึกรับผิดชอบชั่วดี และมีค่านิยม แนวคิดที่สำคัญต่อมาคือ อิทธิพลของสังคม ฟรอมมีความเชื่อมั่นว่า ระบบสังคมมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมและบุคลิกภาพของมนุษย์เป็นอย่างมาก โดยแนวความคิดของฟรอมเกี่ยวกับองค์ประกอบแห่งบุคลิกภาพมีดังนี้ สังคมแห่งการวางอำนาจ สังคมแห่งการผลิตผล ทัศนคติในทางผลิตผลนี้ก็เกิดจากความรักตนเอง การที่เรามีความรักตนเองทำให้รักผู้อื่น มีความรับผิดชอบต่อผู้อื่นตามสิทธิที่เขาควรได้ นั่นคือสิทธิแห่งความเป็นมนุษย์นั่นเอง สังคมแห่งการเอาเปรียบ สังคมประเภทสะสม บุคคลในสังคมประเภทนี้มักหัวโบราณ ได้แก่ เศรษฐีซึ่งถือว่าการมีที่ดินมีเงินในธนาคารเป็นหลักทรัพย์ นั่นเป็นที่พอใจแล้ว ยึดการตระหนี่เหนียวแน่นเป็นสำคัญ ต่อมาสังคมประเภทตลาด เพิ่งจะเกิดใหม่ตามความแพร่หลายของลัทธินายทุนสมัยใหม่ เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ตัวต่อตัวน้อยลงทุกที ชีวิตอยู่เพื่อการแลกเปลี่ยนมากกว่าผลิตผล สังคมดังกล่าวย่อมมีอิทธิพลต่อบุคลิกภาพของบุคคลเป็นต้นว่า ผู้ที่อยู่ในสังคมแห่งการเอาเปรียบ ย่อมกลายเป็นผู้อาศัยผู้อื่นตลอดกาล ผู้ที่อยู่ในสังคมแห่งการขูดรีด ย่อมเอาเปรียบผู้อื่นด้วยการตักตวงผลประโยชน์ ผู้ที่อยู่ในสังคมประเภทสะสม ย่อมมีความอุ่นอกอุ่นใจที่ได้เก็บหอมรอมริบ ผู้ที่อยู่ในสังคมประเภทตลาด ปรากฏว่าในสังคมประเภทนี้ สัมพันธภาพระหว่างบุคคลเป็นอันสิ้นสุดลง ผู้ที่อยู่ในสังคมแห่งการผลิตผล ย่อมมีบุคลิกภาพอันเป็นอุดมการณ์ที่มนุษย์ประสงค์จะมี แนวคิดที่สำคัญต่อมาคือ องค์ประกอบในการสร้างบุคลิกภาพ ฟรอมมีความคิดว่า บ้านมีอิทธิพลอย่างยิ่งในการให้พื้นฐานแก่บุคลิกภาพ บุคลิกภาพแบบผลิตผลเป็นอุดมการณ์ของมนุษย์ เกิดขึ้นจากสัมพันธภาพแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มีการร่วมทุกข์ ร่วมสุข มิใช่ว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งแบกภาระ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รับผิดชอบ ฟรอมกล่าวว่าสัมพันธภาพแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขจะมีขึ้นมาได้ก็เนื่องจากความรักอันบริสุทธิ์ใจ ฟรอมเชื่อว่าสังคมที่เราอาศัยอยู่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดที่จะสร้างนิสัยรุกรานหรือความสงบ ดังนั้นจึงควรเน้นที่หน้าที่ของสังคม แนวคิดของเขาหลาย ๆ อย่างเป็นไปในรูปของอุดมคติมากกว่าที่จะนำเอาไปใช้ในเชิงปฏิบัติ เช่น ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการปรับปรุงสังคม ความเชื่อว่าสังคมควรจัดรูปแบบให้มนุษย์ทุกคนได้ใช้สมรรถภาพของตนเองให้ได้มากที่สุด เขามักได้รับวิจารณ์ว่าเห็นสังคมของมนุษย์สวยงามเกินไป เพราะแท้ที่จริงแล้ว มนุษย์ไม่สามารถจัดการสังคมให้ดีงามและเหมาะสำหรับทุกคนได้ เนื่องจากมนุษย์แต่ละคนไม่ได้ดีงามและยึดมั่นในศีลธรรมจรรยาตลอดเวลา สมรรถภาพของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปตาม ชาติกำเนิด สติปัญญา ประสบการณ์ และวัฒนธรรมอีกด้วย